สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมเองคนนะต๊อกก้าคูทีเฮสนะวันนี้ผมจะทำการมาเล่น The Exit 8 กันนะก็ map นี้มันเป็น map แนวไงครับนะก็เป็น map แนวคือเป็น map แนวที่คุณเนี่ยคือคุณต้องแบบความจำที่แบบคือคุณห้ามเป็นบาทองเลยนะถ้าเกิดคุณเป็นบาทองเมื่อไหร่นี่บอกเลยคุณจะไม่มีวันเล่นเกมนี้จบๆนะก็ก่อนที่จะทำการไปเริ่มคลิปกันในวันนี้นะก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งหน่อยก็ยังดีด้วยครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมนะโอเคถ้าเกิดทุกคนกดแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับนะคู่มือไกลไม่ผ่านโพอัตโนนี่นี่ ชัด ผมต้องจำให้ได้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เราต้องดูสังเกตแล้วลุงคนนี้ใส่ชุดเหมือนเดิมหรือเปล่ามีท่อแอร์2อันมีไฟประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคแล้วก็ไฟ ก็มาสอนทีปะมี3อันรูปภาพอีก5อัน แล้ว เฮียตกใจหมดเฮีย เฮียตกใจหมด ลุง อะ วัดเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าป้ายตรงนี้มันมีอยู่ เดี๋ยวผมต้องเดินย้อนกลับ ผมเดินย้อนกลับดีกว่า ถูกจริงด้วยนะแล้ว โอเคมาดูซิ คงไม่มีตัวเหี้ยอะไรเกิดมาเนาะ ขอใครในคำหยาบด้วยนะ หาจริงด้วยนะ มาดูซิ โอเค ที่3คนนะ มีอะไรผิดปกติเปล่า มันคงไม่มีหรอกมั้งนะ จริงด้วยด่านที่4คนนะ ตรงนี้เหมือนน่าจะไม่มีนะ แต่เอาจริงตอนแรกผมตกใจมากเลยอยู่ดีประตูเปิดมาได้ไงวะ ตกใจจริงเลย ลองเช็คให้ดูก่อนว่ามีอะไรผิดปกติเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกตินะคนดู จริงด้วยไม่มีอะไรผิดปกติคนนะต่อมาด่านที่5คนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ต้องถูกแล้วว่าคอนเซนเตอร์ ใช่ปะ อ้าวจริงด้วยนะ ที่6ปกติหลายรอบมากคนดู โอเค จ่าย7เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ย จะจบไวอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยมันจะจบไวไปหน่อยเปล่า ไม่มีอะไรปกติขึ้นจริงดิ โอ้ย นึกว่าจะจบคลิปนี้แล้ว เว้ยเว้ยเว้ย อ้าว
แกไม่รอดแน่
วะ เว้ย เขียนตั้งแต่หมด โอเคขาแรกด่านไปชิวๆ ดูซิมีอะไรหรือเปล่า หนึ่ง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับตาผมฝาดเฉยๆ 6 3 4 5 6 7 8 9มี9อันมี แฟลช9อันรูปภาพอีก5อัน ประตูก็ปกติ แล้วก็ snow smoking มีวันละ3จุด จริงด้วยคุณดู โอเค ผมพอจะจำได้แล้ว เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าลุงคนนี้ต้องใส่กางเกงสีดำแต่ทำไมแกเป็นกางเกงขาสั้นสีขาว ผมว่าไม่ใช่ จริงด้วย มาดูซิ โอเคผ่านอย่างชิวๆของนะ ผมต้องสังเกตให้ดีๆก่อนนะ ฮะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ใช่แล้วผมจำได้ว่าไอ้ตรงไฟจราจรตรงเนี้ยมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่อยู่ตรงนั้น อ่าฮะ ไม่ได้กินผมหรอก โอเคไม่สิ แค่เห็นรูปภาพแค่นี้ผมก็รู้เลยทันทีว่ามันไม่ควรโอเค ด่านที่6นะ อันนั้นเควินหรือเปล่านั่นน่ะ มาผิดเรื่องแล้วเราอ่ะ โอเค ฐานที่7แล้วนะ ฐานที่8โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9ประตูเปิดไม่เปิดโอเคหาชิวๆเฮ้ย จริงใช่ไหม ทางออกอะ ว้าว แย่คนดูโอ้คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะก็คลิปนี้ก็จบไปทีแล้วของนะก็ คงไม่มีอะไรฝากอะไรทุกคนก็ ขอให้ทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งหน่อยก็ยังดีของนะก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมนะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมนะไม่แน่ใจว่าคลิปอะไร ก็คอมเมนต์ได้กันหน่อยนะวันนี้ผมไปก่อนนะครับคนดูบ๊ายบายคนดูแย่